โดนทัวร์ลงหนัก ซาร่าเบรกเพื่อนออกโรงแซะแรงไมค์ ลั่นไม่ต้องปกป้องฉัน หลังเป็นกระแสดราม่ามาทั้งอาทิตย์ครับสำหรับดาราหนุ่มไมค์พิรัชต์นิติไพศาลกุล กับนางแบบสาวอย่างซาร่าคาซิงกินี ที่ออกมาฟ้องร้องขอสิทธิ์ร่วมปกครองลูก โดยไมค์พิรัชต์นั้นได้บอกความประสงค์ว่าไม่ต้องการเป็นพ่อเพียงเพื่อจ่ายเงินเท่านั้น ล่าสุดนั้น Facebook ผู้ใช้อ้างว่าเป็นเพื่อนของซาร่าก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงปกป้องเพื่อน พร้อมกับแซะฝ่ายชายครับว่า คนเราไม่ได้ว่าง standby ตลอดนะ พอติดธุระก็หาว่ากีดกัน วงเล็บหรือวะ ปีหนึ่งได้มาเจอลูกนับวันได้ วันเกิดลูก วงเล็บเคยบอกว่าไม่ต้องจัดวันเกิดในวันเกิดหรอก จัดวันไหนก็ได้ ลูกไม่รู้หรอก ที่ถ่ายใส่บาตรพระเนี่ยกว่าจะจัดอัญเชิญมาถ่ายให้ครบได้ลำบากแค่ไหนรู้ไหม ตอนมาเจอถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอลงโซเชียล จบ ไม่มีตังค์ให้ลูกตัวเองยังใช้เดือนละหมื่นห้าแต่ปิดร้านจัดงานวันเกิดให้คุณผู้จัดการ ซื้อรถพอร์ชป้ายแดงให้คุณแม่ แฮชแท็กคุณพ่อที่อบอุ่น แฮชแท็กคุณพ่อคนดีอ้อได้ดราม่าสนามบิน ดราม่าสไปเดอร์แมน ถ้าคนรู้ความจริงว่าจัดฉาก ทำเป็นขบวนการแล้วจะเป็นยังไงนะ ทุกอย่างถูกเตรียมการมาแล้วหลายเดือน บอกเลยเรียกแค่นี้น้อยไป พูดลอยๆทัวร์อย่าลง จีนติดโควิดไปไม่ได้ ตอนนี้ดังในไทยสมใจแล้วนะพ่อพลาสติก หลังจากข้อความดังกล่าวนั้นครับได้โพสต์ไปในโลกออนไลน์ บรรดาชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เรียกได้ว่าทัวร์ลงเพื่อนของซาร่าคนนี้แบบจัดหนักจัดเต็ม ทำให้สาวซาร่านะครับต้องออกมาโพสต์ข้อความแตะเบรกเพื่อนไว้ก่อน ก่อนที่ทัวร์จะลงมากไปกว่านี้ครับว่า เพื่อนที่เคารพไม่ต้องปกป้องฉัน ทัวร์ลงสงสาร ทักมาให้กำลังใจหลังไมค์พอเดอร์ ไม่ต้องปกป้องตามสื่อตามเพจ เข้าใจว่าห่วง แต่นี่ห่วงมากกว่าถ้าเพื่อนโดนด่าเพราะซาร่ารักนะ ขอบคุณจากใจ เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ